ก็จะอาศัยกองทุนเราที่เราก็จะเตรียมพร้อมที่เป็นผ้าป่าเพื่อเป็นกองทุนรักษาพระภิกษุสงฆ์อาพาธ ทีนี้เริ่มแล้วนะลูกนะก็ลูกก็แล้วแต่ใครมีญาติมีอะไรก็ลิงไลน์หากันโทรหากันบอกบุญกันแต่ห้ามซองเขียวซองขาวลูกเข้าใจไหมไม่มีในปฏิปทาพ่อนะลูกนะเพราะพระพุทธเจ้าไม่พากระทำต้องเข้าใจด้วยแต่บอกบุญนี่มันก็เป็นธรรมชาตินี่ ใช่ไหมล่ะ เป็นธรรมชาติในการบอกบุญกันนี่ไม่ได้บอกเรื่องบาปนี่ เฮ้ยบอกบุญก็ได้บุญเอ้ยนี่ผมบอกบุญคนนะได้ไปทำบุญตรงนั้นตรงนี้นะแล้วช่วยกันนะคนละไม้คนละมือก็ได้บุญนี่ก็บอกต่อตามมาก็ได้บุญนี่ แต่ไม่มีซองเขียวซองขาวนี่พุทธเจ้าไม่ได้ให้ทำนี่ใช่ไหมล่ะบอกบุญไปจะได้บาปได้ยังไงใช่ไหมล่ะอันนี้มันเป็นเพียงกองทุนเพื่อรักษาพระภิกษุสงฆ์อาพาธ ไม่ใช่ว่าบอกบุญเพื่อสร้างไอ้สร้างอะไรล่ะสร้างศาลาใหญ่โบสถ์ใหญ่เจดีย์ใหญ่ศาลาใหญ่นั่นน่ะนี่ไม่มีในปีทาพ่อหลวงปู่นั้น นี่ก็ขอให้เข้าใจตามในนี้ลูกนะวันที่1 มกราคม หลวงปู่ประกาศแล้วนะลูกวันนี้ว่า เราจะทำกองทุนเราทำผ้าป่าเพื่อเป็นกองทุน รักษาพระภิกษุสงฆ์อาพาธ รวมตัวกันวันที่1 มกราคม ปีพ.ศ. 2568นะลูกนะขอให้ทราบตามในนี้ลูกนะแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับลูกทุกคนที่ได้ตั้งใจกันเพื่อรวมกันในจตุปัจจัยเล็กๆน้อยๆดังที่พ่อพูดให้ฟัง มีเงินอยู่100ก็ลูกก็ทานแค่10 บาทก็พอนอกนั้นลูกเก็บไว้ใช้นะลูกนะอย่าทำมากลูกนะทำมากแล้วครอบครัวเดือดร้อนไม่ได้บุญ ความสุขปัจจุบันไม่เกิด ขออานิสงส์ ว่าปีนี้ ที่หลวงปู่ได้ประกาศถึงการที่จะทำผ้าป่าเพื่อเป็นกองทุนรักษาพระภิกษุสงฆ์อาพาธที่ลูกได้ตั้งใจ กันไว้แล้วและก็ฟังวันนี้และใจเป็นบุญเป็นกุศลทุกคน ขออานุภาพบุญที่เกิดแล้วจากใจของลูกที่กระทำก่อนมาแล้วก็ตามหรือยังไม่ได้กระทำรวมเป็นพลังใหญ่หนุนให้ลูกมีความสุขเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมทั้งปัจจุบันและอนาคตขออนุโมทนาด้วยลูกสาธุ